ก็มีคำถามมาถึงผมมากมายว่าเราคำหนึ่งเราก็พูดว่าขอม
อ่าอ่า
อีกคำหนึ่งคนนั้นก็พูดว่าขอม
อ่า
ก็เกิดการถกเถียงกันวุ่นวายไปหมดนะ เรามาดูอย่างนี้ครับเราอย่าไปเถียงกันเราเอาไทม์ไลน์ของจริงที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้มาดูเลยว่า
อืม
โลกใบนี้เนี่ย ไม่ได้เป็นสมบัติของใครเลยแม้แต่คนเดียว
อืม
ผมใช้ตั้งชื่อว่าสมบัติพลัดกันชม
อืม
เพราะว่าคนแต่ละยุคเนี่ยเขาไม่ได้มาทับซ้อนกันเป๊ะๆแบบเรา
เขาไม่ได้แบ่ง แผ่นดินใช่ไหมไม่ได้แบ่งประเทศใช่ไหม
เขา เวลาเขาจากไปเนี่ยเขาไม่ได้ยกเอาแผ่นดินไปด้วยนะ
อ่า
เขาจากไปแต่ตัวเขาแผ่นดินยังอยู่ก็คือสมบัติพลัดกันชม
อ่า อืม อืม
คราวนี้เราลองมาไล่ดูอย่างนี้ครับว่าสกลนครเนี่ยถ้าไล่ย้อนหลังไปโดยเอาโบราณวัตถุเป็นตัวชี้วัดก่อนนะ
อืม อืม
เราสามารถไล่ย้อนหลังไปถึงสมัยไดโนเสาร์
อืม
เพราะเราเจอฟอสซิล
ครับผม
ถ้าไดโนเสาร์เขาพูดได้ แล้วเขาฟื้นมาได้
เขาก็เป็นเจ้าของ
เขาก็บอกว่าอันนี้แหละของค่อยเพราะว่าค่อยอยู่ตรงนี้มาต้องโอ้ยร้อยกว่าล้านปีเลย
130 ล้านปีแล้ว
เจ้าสูเจ้านี่มาที่หลังค่อยทั้งนั้น
อ่า
สมมติไดโนเสาร์จากไปก็มาเป็นมนุษย์ที่เป็นเขาเรียกว่าโฮโมอีเร็กตุส
เออ อ่า
นักวิชาการเขาเรียกว่าอะไร
โคมันยองอะไร
มนุษย์ ไม่ใช่ครับก่อนโคมันยองเขาเรียกว่าอะไรมนุษย์ปักกิ่งมนุษย์อะไรเนี่ยนะมนุษย์วานอนสมัยนั้น
<laughs> ก็โคมันยองอย่างนี้ อ๋อ อ่า ครับผม
นี่ถ้าเกิด เราเจอโครงกระดูกเขาและเขาพูดได้อีกเขาก็บอกว่าเอาอันนี้ก็ของค่อยคือกันนะค่อยก็อยู่ตรงนี้มา
เขาเป็นเจ้าของ <laughs> เออ
นู่นแหละครับ2 ล้านปีที่แล้ว
ครับ
ไป
ขยับมาอีก
ขยับมาอีกก็มาเจอมนุษย์ก่อนประวัติศาสตร์สมัยชาวบ้านเชียง
อืม
ซึ่งเราก็เจอหม้อเจอไหของเขาอยู่เนี่ยแถวนี้เต็มไปหมด
อืม
ขุดตรงไหนก็เจอ ถ้าเขาฟื้นมาได้เขาก็จะพูดแบบเดียวกันก็ค่อยก็อยู่ตรงนี้มาตะเหิงเติบแล้วซุ้มเจ้าสิมาเว่ายัง
อื ม
ค่อยก็อยู่ตรงนี้แล้ววะแต่วันหนึ่งเขาก็จากไป
เอาไปแล้วเขาไปไม่อยู่แล้ว
อารยธรรมของอินเดียอิทธิพลอินเดียมา
ก็
เราก็เรียกว่ายุคทวาราวดี
อ๋อ
เห็นไหม คนทวาราวดีก็มาอยู่ก็มีการทำพระพุทธรูปมีการ
อืม
ทำนี่
อืมอืม
แล้ววันหนึ่ง เขาก็จากไป แต่แผ่นดินนี้เขาก็ทิ้งไว้
อ่าเป็นของเขาไหม
ก็ไม่ได้เป็นของเขาเขาเอาไปไม่ได้ครับ
เออ
เขาก็ไปแต่ตัว
เออ
บรรพชนที่เราเรียกเขาว่าขอม ก็เข้ามาแล้วก็มาอยู่ตรงนี้ก็ 300-400 ปี
อืม
มาสร้างปราสาทนู่นปราสาทนี่พอถึงวันหนึ่ง
เขาก็ไป
ตามตำนานของพระธาตุเชียงชุมระบุแล้ว ฝนฟ้าแล้งอะไร7 ปีต่อกัน
ก็หนีไป
ก็อพยพหนี
โรคระบาด
แต่เขาจะหนีจริงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะแต่ว่าเขาไปแล้วฉะนั้นตรงนี้เนี่ย
ก็ไม่รู้
ก็เป็นสมบัติพลัดกันชมเขาก็มีอยู่แล้ว
อืม
อาณาจักรล้านช้างขึ้นมาใหม่ก็มาอยู่
อืม
แล้วล้านช้างเนี่ย ก็ทิ้งมรดกไว้ให้พวกเราเพราะล้านช้างกับเราเนี่ยต่างกันไม่กี่ร้อยปีแต่ขอมเขาต่างกันเป็นพันปีฉะนั้น
ครับ อืม
ยากที่จะเชื่อมต่อกันแต่ล้านช้างเนี่ยเขาเอาภาษาล้านช้างมาให้เราพูดอันว่าวเล่าว่าวอย่างนี่ล้านช้างนะ
อืม อืม เอา เว้าได้อยู่
กินข้าวเหนียว
อ่า
กินข้าวเหนียวแต่งตัวลำฟ้อนแบบล้านช้าง
อืม
ทิ้งไว้ให้เรานะแต่ว่าพอรัตนโกสินทร์มาเราก็มาตั้งชื่อว่าตรงนี้ประเทศไทย
อืม
มาตั้งชื่อตรงนี้ว่าอีสาน
อืม
ฉะนั้นชื่อเนี่ยใครก็ตั้งได้
อืม
นี่ถ้าไดโนเสาร์เขาตั้งชื่อได้เขาก็เรียก
เขาก็จะตั้ง
เมโสโซอิกแล้วเขาก็ตั้งได้ ผมจึงสรุปครับว่าอย่าไปเถียงกัน
อืม
เพราะเราเอาเรื่องของ เวลาแต่ละมิติเนี่ย
ปันผ่านมาแล้ว
มันผ่านมาแล้ว แต่คนจำนวนไม่น้อยเนี่ยเอาปัจจุบันไปเทียบ
อืม
พอเอาปัจจุบันไปเทียบอคติก็ตามไป
อ่า
ขอมเป็นเขมรหรือเปล่าหรือขอมเป็นคนไทยมาก่อนนู่น
อืม
ผมว่าเถียงกันอย่างนี้ไม่จบครับ
ขอมสยามก็มี
คือเอากันนี้ก็แล้วกันว่าแผ่นดินนี้เนี่ย
<laughs> โอ้มันมากเลย
เป็นสมบัติพลัดกันชม
<laughs> เอ่อ
ผมก็ไม่รู้ว่าอีกพันปีข้างหน้า
จะเรียกอะไรนะนี่
ตรงนี้จะเรียกว่าสกลนครหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะชื่อสกลนครก็เพิ่งตั้งไม่กี่ร้อยปีนี่เอง
เปลี่ยนมาสี่ห้าครั้งแล้ว
ใช่ครับอีกพันปีข้างหน้าเนี่ยจะรู้ไหม
อืม อืม
นี่ถ้าไปถามชาวยุโรปนะ 2,000 ปีที่แล้วเขาเป็นโรมัน
อืม
ณวันนี้โรมันอยู่ที่ไหนไปชี้ผมดูสักคนเนี่ยไม่มีมีแต่อังกฤษฝรั่งเศสเยอรมันเต็มไปหมด
ไม่เห็นหน้าเลย อ่า
แล้วอีกพันปีข้างหน้าเนี่ยอังกฤษฝรั่งเศสเยอรมันสวิตเซอร์แลนด์
ก็ไม่มีละ อาจจะ
จะยังอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้เห็นไหม
เป็นประเทศอะไรก็ไม่รู้
ดังนั้นครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทางบ้าน อย่าไปเถียงกันเรื่องอย่างนี้
อย่าไปเถียงกันเลยครับ
เรามาพูดถึงเรื่องไทม์ไลน์ดีกว่า
อ่า
ฝรั่งเขาจึงมีคำพูดว่า timeline timeline คืออะไร
อืม
แบ่งยุคออกเป็นยุคยุคยุคตรงนั้นตรงนี้แล้วเราก็วิเคราะห์ว่ายุคนั้นยุคนี้
อืม อืม
แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่เป็นสัจธรรมครับมนุษย์อย่างผมเนี่ย บรรพบุรุษของผมต้องมาแล้วเป็นล้านปีเพราะผมไม่ได้ออกมาจากกระบอกไม้ไผ่
อื ม อ่า
ผมก็ต้องออกมาจากแม่ผมแม่ผมก็ต้องมีแม่แม่แม่ไปเรื่อยๆ
เพราะ ก็สืบมา สืบเชื้อมาอ่า
ฉะนั้น ผมถึงเรียกท่านเหล่านั้นว่าบรรพชนของผมแต่ท่านจะเป็นใครนั้นเนี่ยผมก็ไม่รู้
อ่า อืม
แต่ฝรั่งเนี่ยเขามีการพิสูจน์ทาง DNA นะเขาเรียกว่าฝรั่งเนี่ยเขามีการค้นพบครับว่าแม่ของมนุษยชาติทั้งโลกเนี่ยตั้งชื่อว่าคุณยายลูซี่ ไม่ทราบว่าอาจารย์เคยได้ยินคือคุณยายลูซี่ไหม
อ่านคร่าวๆครับแต่ไม่ชัดเจน
คุณยายลูซี่เนี่ยเขาไปเจอโครงกระดูกไม่กี่ชิ้นครับ นัก โบราณคดีกับนักวิทยาศาสตร์เนี่ยตั้งชื่อว่าเป็นออสตราโลพิเทคัสคือเป็นมนุษย์ ยุคนู้นที่จะมาเป็น มนุษย์ในปัจจุบัน
อืม
ก็เลยตั้งชื่อโครงกระดูกนั้นว่าคุณยายลูซี่
อืม
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเขามีการทดสอบ ไมโตคอนเดรียน DNA เอาDNA ของเราเนี่ย
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยมีอยู่สองที่นะ
อืม
DNA ที่อยู่ในนิวเคลียสกับ DNA ที่อยู่ในไมโตคอนเดรีย
อืม
แล้ว DNA ที่อยู่ในไมโตคอนเดรียเนี่ยเขาเอามาเทียบกันมนุษย์ทั่วโลกแล้วเนี่ยมันเหมือนกันหมดครับ
อืม อืม
มันไม่ต่างกันจนเกินไป
ครับผม
ก็แสดงว่าเราเนี่ยมาจากแม่คนเดียวกันหรืออะไร
อืม
ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์แต่ นักวิทยาศาสตร์ก็ไม่เคยมานั่งเถียงกันว่าไอ้นี่เป็นเขมรหรือเปล่าหรือเป็นขอมเขาไม่เถียงกับประเด็นนั้นเขา
อ๋อ อ่าครับ
มาถกกันในเชิงวิทยาศาสตร์มากกว่า
อืม
ดังนั้นผมก็เลยจะขอให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทางบ้านนะว่าเราเอาอคติมาเถียงกันเนี่ยมันไม่จบ
ไม่จบไม่จบนะครับ
เราสู้เอาไทม์ไลน์เอาเรื่องราวเนี่ยมาแบ่งเป็นช่วงๆแล้วจนมาถึงปัจจุบัน
ปัจจุบัน ยุค อืม
มันจะเป็นเรื่องการสนทนาที
ศึกษา ออกอรรถ่รส
สนุกสนานกว่าอรรถรสกว่าแล้วก็สำคัญไม่มีอคติ
อืม ครับผม
ทุกท่านเนี่ยมีความสามารถมีองค์ความรู้มีความถนัดซึ่งไม่เหมือนกัน
มี อืม อืม
ผมมีองค์ความรู้ทางด้าน วิทยาศาสตร์ซึ่งโยงไปถึงประวัติศาสตร์
อืม
ผมก็ใช้ความถนัดในเรื่ององค์ความรู้ของผมเนี่ยมาค้นคว้าเรื่องแบบนี้
อืม
ผมถนัดเรื่องแบบนี้ผมก็ทำแล้วทำให้ผมเนี่ยได้ออกกำลังกายทำให้ผมมีอะไรทำผมเป็นข้าราชการบำนาญครับ
อืม อืม กินเงินอยู่นะ
ไหนๆเนี่ยรัฐบาลก็ไม่ได้ทิ้งผม
เออ
เขาก็ยังมีรายได้เนี่ย
จ่าย จ่ายอยู่นะ
ให้ผม ครั้นจะให้ผมไปนอนอยู่ซื่อๆไปนั่งเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอยู่เฉยๆเนี่ย มันก็เกินไปนะ
มันเอาภาษีของพี่น้องได้มาใช้ทุกวันนี่นะ
ผมก็เลยต้องทำประโยชน์ให้สังคม
เอ
ในรูปแบบของผม
อ อ่า
ฉะนั้นท่านอื่นๆครับถ้าท่านมีความเชี่ยวชาญมีองค์ความรู้ในด้านอะไรท่านก็ทำดังนั้นแต่ทั้งหมดเนี่ยเราพัฒนาบ้านเมืองเราร่วมกัน
อืม อ่า
การพัฒนาบ้านเมืองไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องเดียวเท่านั้นเป็นเรื่องอะไรก็ได้ที่เป็นประโยชน์ในเชิงการศึกษาเป็นประโยชน์ในทางวิทยาศาสตร์สุขภาพอนามัย
อืม อืม อืม
ล้วนทั้งหมดเนี่ยเป็นการทำประโยชน์ทั้งสิ้นครับ